ท่านผู้ชมท่านนี้เรามาอยู่ช่องแบ็คดิสนูไปดิสดิสอิสนูเดี๋ยว เฮ้ยออบบี้ เข้ามาโดยบังเอิญ เจอออบบี้อันเฟียวฟ้าว นี่ เออ เราจะลองเล่นกันดูโอ้ยากยากยาก สำหรับผมมันง่ายนะ อุ้ยอุ้ยมันกระเด็นอะ งัดเกลือกระเด็น ฉันไม่ขโมยอะไรเธอ เห็นสร้างแล้วมันยากเลย เอ๊ะโอ้ย ไม่นี่สิ Are you here with me? Like me, lady Anna, you gonna play second Out to see and go and the game. อุ๊ยยาก อุ๊ยแต่ก็ง่ายแค่ ง่ายผสมยาก ยากผสมง่ายจะชัด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเล็ก อันนี้ยากสุดชีฟ Yes! ของใครเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ย ของเบคอน ใช่ไหม ดูหน่อย อ๋อ ของคนนี้ เอา ไปนู่นละ Ready or not you gonna play เซิร์ฟนี้มีประมาณสองคนนะครับเอ้ยสามคน ผมจะให้ ใครได้ตัวนี้นะครับ กับเขานะครับ ผมก็ได้ผลไม้เขาด้วย เขาไม่ใช่คนหัวร้อนนอกคนหัวร้อนเป็นคนนี้ อ่ะ เจอตัวแล้ว โอ้ย จะให้อยู่ เฮ้ย เอามาเนี่ย อืม พี่ถือว่าเขาสวนเขาก็เก่งนะ เพราะเขามีพายแอปเปิล ไม่เอาไหมเอาดิ เอาไป เออ เอาไป วินเล็กมาก อ่ะ อันนี้ เอาไหม เพิ่มเพื่อนหน่อย เนี่ย
สิบสี่กันยาสองห้าสองสี่ค่ะ สี่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ
วันนี้ได้ใหญ่ เหมือนในเซิร์ฟจะมีครบ ไม่ใช่แม่มาดูคอมพิวเตอร์นะ อะโวคาโดอุ้ยอยากได้ มีแค่นี้อะโวคาโด นี่ดูคันดูเนี่ย
ค่ะ มันต้องยกเลิกบัตรเครดิตใดๆไปเลย
เออจบแค่นี้เดี๋ยวก็แล้วก็จะใครด้วยนะไม่มีอะไรทำแล้ว
ยกเลิกค่ะ
Help.